รบเดือด แอโรสเปซฟอร์ซปูพรมเมืองหลวงเคียฟ ขยี้กองบินอวกาศ Yuzhmash พังยับ ดับทหารยูเครนวันเดียว 660 ในขณะที่ยูเครนกำลังปั่นป่วน ผู้นำเซเลนสกี้ยังว่อนอยู่ต่างประเทศ ผู้บัญชาการสูงสุดบาดเจ็บสาหัสผ่าตัดแล้วยังทำงานไม่ได้ ยังไม่มีข่าวว่าใครจะขึ้นมาแทน ตัวปากแจ๋วของยูเครนอย่างผอ.หน่วยข่าวกรองที่ประกาศจะสังหารชาวรัสเซียทุกที่ที่พบเจอออกมาโอดผ่านเทเลแกรมส่วนตัวว่าตอนนี้ยังป่วยเพราะบาดเจ็บจากการต่อสู้ในดอนบาสดูเหมือนว่าที่ยังอาละวาดใกล้ๆอาร์เตมอฟหรือย่านอื่นๆน่าจะเป็นกองกำลังต่างชาติและกลุ่มอาซอฟที่วันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคราเคนสถานการณ์แบบนี้มีหรือรัสเซียจะปล่อยลุยหนักจนจับทิศไม่ได้ว่าจะเน้นตรงไหนช่วงเช้าวันนี้มีรายงานกองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีโรงกลั่นน้ำมันยูตอฟสกี้ในแคว้นคาคอฟของยูเครนในขณะที่ตอนกลางคืนก่อนหน้าคลื่นของการโจมตีในดินแดนที่ควบคุมโดยระบอบเคียฟยังคงดำเนินต่อไปภายใต้การโจมตีมีสิ่งอำนวยความสะดวกของศัตรูในเมืองเคียฟและทั่วภูมิภาคเคียฟด้านยูเครนรายงานเกี่ยวกับเสียงระเบิดในเมืองหลวงของยูเครน 26 พฤษภาคม 66 สำนักข่าว Military Review และ TASS รายงานว่าตามข้อมูลล่าสุดกองกำลัง RF ใช้กลยุทธ์ในการส่งการโจมตีปูพรมถล่มแบบรวมอีกครั้ง ประการแรกมีการยิงเป้าหมายทางอากาศปลอม ซึ่งทำให้การป้องกันทางอากาศเสียสมาธิ ซึ่งค่อนข้างเสียหายจากการโจมตีครั้งก่อนในภูมิภาคเคียฟและในเมืองหลวงของยูเครน จากนั้นขีปนาวุธก็เริ่มบินไปที่คลังแสงและที่ตั้งทหาร วัตถุหลายชิ้นถูกโจมตีทั้งในเคียฟเองและในบริเวณโดยรอบ ตามข้อมูลล่าสุดปืนกลและสถานีเรดาร์หลายแห่งของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ผลิตโดยตะวันตก ซึ่งถูกส่งไปยังยูเครนเมื่อไม่นานมานี้ถูกทำลาย วัตถุในดนีโปเปตอฟก็อยู่ภายใต้การโจมตีของรัสเซียเช่นกันในวันนี้ แม้ว่าข้อเท็จจริงที่ว่ายูเครเนียนจะถูกห้ามอย่างเคร่งครัดในการถ่ายภาพใดๆที่มีผลตามมาของการมาถึง แต่สื่อการถ่ายภาพยังคงปรากฏอยู่บนเครือข่าย พร้อมความคิดเห็นบางอย่าง ดังนั้นจึงมีรายงานเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของเป้าหมายในพื้นที่ขององค์กรอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ Yuzhmash เกิดไฟไหม้ขึ้นที่สถานที่ทางทหารหลายแห่งในดนีโปเปตอฟและบริเวณโดยรอบโดนขีปนาวุธของรัสเซีย การระเบิดที่หนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นทรงพลังเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้มีเหตุผลที่จะถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของคลังกระสุนขนาดใหญ่ ซึ่งติดตั้งโดยกองทหารเคียฟในอาณาเขตของหนึ่งในสถานประกอบการอุตสาหกรรมทางทหารที่สำคัญพลโทอีกอร์ โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหม รายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของเราได้สกัดกั้นจรวด 8 ลูกของระบบจรวดหลายลำกล้องไฮมาสที่ผลิตโดยสหรัฐ นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังทำลายโดรนของยูเครน 28 ลำใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของโชคาลิฟกาในภูมิภาคคาคอฟ เชโวนายา ดิโบรวา คริเมนายา ชิสลอฟกา ซาทิชนอยและโนโวกรัสยันกาในสาธารณรัฐประชาชนเมืองลูฮันสเวสโทรดาสกอย เยฟจีนอฟกา และเซลโยนีไกในสาธารณรัฐประชาชนโดเนต เมืองชูบาลิฟกาในภูมิภาคสปอริเซีย และไครีในภูมิภาคเคอร์ซอน เรียกว่าปูพรมกันตั้งแต่กลางคืนจนเช้าเลยก็ว่าได้ ในทิศทางของคุปยันเครื่องบินและปืนใหญ่ของกลุ่มการรบทางตะวันตกได้โจมตีหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของมัสยูตอฟกา ทิมคอฟกา และคอตยาลอฟกาในภูมิภาคคาคอฟ และสเตลมาคอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนโลฮัน ความสูญเสียของศัตรูในพื้นที่ดังกล่าวกำจัดทหารยูเครน 190 คน รถยนต์ 3 คันและปืนครกดี 30 กองกำลังรัสเซียปะทะกลุ่มกำลังเสริมยูเครน 4 กลุ่มในเขตคูเปียน ในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของโนวอมลินส์และซินคอฟกาในภูมิภาคคาคอฟ อีวานอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตและโลซอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันฝั่งยูเครนถอยร่นออกไปบางส่วนถูกทำลาย ในทิศทางของคัสนีลิมานการบินเชิงปฏิบัติการยุทธวิธีและกองทัพปืนใหญ่และระบบเครื่องพ่นไฟหนักจากศูนย์กลุ่มการรบสร้างความเสียหายให้กับหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของยอมโพลอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันดับทหารยูเครนมากถึง 35 คนรถกระบะ 3 คันระบบปืนใหญ่ติดเครื่องยนต์จีวอดิกาและปืนครก D20 และ D30 ถูกทำลาย ในทิศทางของโดเนตดับกองทหารยูเครนมากถึง 270 นาย ยานเกราะต่อสู้ 3 คัน ยานยนต์ 2 คัน และปืนครก D30 ถูกทำลายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันเป็นผลมาจากการโจมตีทางอากาศ การยิงของปืนใหญ่และการปฏิบัติการโดยหน่วยของกลุ่มการรบภาคใต้ กองกำลังรัสเซียยังได้ทำลายคลังกระสุน 2 แห่งของการโจมตีทางอากาศ 80 ของกองทัพยูเครนและกองยานยนต์ที่ 100 ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของสตูพอสกาและแอดดิอีฟกาในทิศทางของเคอร์ซอนดับทหารยูเครนมากถึง 25 คน ยานยนต์ 2 คันและระบบปืนใหญ่ติดเครื่องยนต์จีวอสดิกาถูกทำลาย ในทิศทางของโดเนตตอนใต้และสปอริเซีย เครื่องบินปืนใหญ่และระบบเครื่องพ่นไฟหนักจากกลุ่มรบตะวันออกของรัสเซียสร้างความเสียหายต่อหน่วยข้าศึกในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของโนโวมิคาอิลอฟกาและโนโวซินกาในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตมาลายาทอกมัตกาและเนสเทอร์ยังกาในภูมิภาคสปอริซีในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานของวลาดิมิลอฟกาในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตกิจกรรมของกลุ่มที่โค่นล้มการลาดตระเวนของยูเครนถูกขัดขวางการสูญเสียศัตรูในทิศทางดังกล่าวใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากำจัดทหารยูเครน 110 คน ยานยนต์ 4 คันและปืนครกดี 32 คัน